รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวันนี้ หนึ่งในนั้นก็คือ Zeekr เก้า X SUV รถไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความล้ำสมัย ความสบายและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมของยุคใหม่ และวันนี้ The Story Hub จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถคันนี้แบบเจาะลึก ตั้งแต่ดีไซน์ฟีเจอร์สมรรถนะจนถึงประสบการณ์โดยรวมที่สามารถทำให้ Zeekr เก้า X กลายเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่หลายคนจับตามองมากที่สุด เริ่มกันจากงานออกแบบภายนอก Zeekr เก้า X มาพร้อมสไตล์ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ด้วยเส้นสายตัวรถที่คมชัดรูปทรงลู่ลมและไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบเป็นเส้นเฉียบดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าปิดแบบรถ อี วี เต็มระบบเพิ่มความเรียบหรูและทำให้ตัวรถมีเอกลักษณ์สไตล์อนาคต ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยทำให้ภาพรวมดูแข็งแรง สปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกันด้านท้ายรถดีไซน์ไฟแบบยาวตลอดแนว เน้นความหรูและให้ feel ล้ำเหมือนรถยุโรประดับไฮเอนด์ สำหรับขนาดตัวรถ Zeekr เก้า X เป็น SUV แบบ crossover ไซส์ใหญ่ที่เน้นความกว้างขวางและนั่งสบาย รองรับได้ทั้งครอบครัวหรือคนที่ต้องการพื้นที่ภายในเยอะเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็ให้ความรู้สึกสบายได้อย่างเต็มที่ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความแตกต่างและความล้ำสมัยจะยิ่งชัดเจนขึ้น ห้องโดยสารของ Zeekr เก้า X เน้นความกว้างโล่งและหรูด้วยวัสดุระดับพรีเมียมตั้งแต่หนังเบาะแบบสั่งตัดและการตกแต่งด้วยเส้นไฟ ambient light รอบคันหน้าจอแสดงผลกลางมีขนาดใหญ่ระดับไฮเอนด์ทำงานคู่กับจอเรือนไมล์ดิจิทัลและระบบ Head Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับมองข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน การควบคุมทุกอย่างทำผ่านระบบสัมผัสและสั่งงานด้วยเสียงให้ความรู้สึกเหมือนกำลังใช้เทคโนโลยีระดับสุดของยุคปัจจุบัน เบาะที่นั่งของ Zeekr เก้า X ถูกออกแบบมาให้รองรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ อุ่นเบาะและฟังก์ชันนวดเบาะแถว สอง มีพื้นที่วางขากว้างมาก นั่งสบายแม้เป็นการเดินทางไกลและแถว สาม ถูกออกแบบให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ สามารถใช้งานได้จริงไม่ได้เป็นแค่เบาะเสริมเหมือน SUV หลายรุ่น ในส่วนของสมรรถนะ Zeekr เก้า X มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้พละกำลังสูงอัตราเร่งตอบสนองทันใจเหมาะทั้งขับในเมืองและทางไกลรุ่นท็อปให้แรงม้าระดับสูงที่สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีทำให้การขับขี่รู้สึกสนุกคล่องและมั่นใจมากนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับบนถนนลื่น ถนนเปียกหรือสภาพเส้นทางที่ท้าทาย ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้ Zeekr เก้า X ให้ระยะวิ่งไกลเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางต่างจังหวัดได้สบาย และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่ทำให้คุณชาร์จจากระดับแบตต่ำไปถึงระดับที่เพียงพอใช้งานได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น นี่คือจุดเด่นที่ทำให้รถไฟฟ้ารุ่นนี้สามารถแข่งขันกับแบรนด์ระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ระบบช่วงล่างของ Zeekr เก้า X มีการจูนมาแบบนุ่มเงียบและเก็บเสียงดีเยี่ยมทำให้การนั่งภายในรถรู้สึกนิ่ง สบายและเงียบมากแม้กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงในเส้นทางที่ค่อนข้างขรุขระ ระบบกันสะเทือนช่วยลดแรงสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Zeekr เก้า X จัดเต็มด้วยระบบขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ เช่นระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบเรดาร์กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองสำหรับคนที่ต้องเลี้ยวเข้าออกซอยแคบ หรือการจอดในพื้นที่จำกัดเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก สิ่งที่ทำให้ Zeekr เก้า X โดดเด่นยิ่งขึ้นคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์หรู เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ตอบสนองดีและความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าระดับเดียวกันในตลาด ทำให้หลายคนมองว่านี่คือรถที่สามารถเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าแบบพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าแบรนด์ยุโรปแต่ยังให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกมิติ ผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวไฟฟ้าที่ครบทั้งความหรู ความสะดวกสบายฟีเจอร์แน่น และมีดีไซน์ที่ทำให้ใครเห็นต้องเหลียวมอง ต้องบอกเลยว่า Zeekr เก้า X คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ยิ่งสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี ห้องโดยสารหรูและสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจรถคันนี้ตอบทุกจุดได้แบบครบถ้วน และนี่คือเรื่องราวของ Zeekr เก้า X SUV รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังสร้างกระแสในวงการยานยนต์ทั่วเอเชีย หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมติดตาม The Story Hub เพื่อรับชมเรื่องราวรถรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกในมุมมองที่แตกต่างและน่าสนใจเสมอ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า